เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็รวมใจของเรานะ ให้กลับไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าหยิบเส้นด้ายมา2 เส้น มาขึงให้ตึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ก็เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มต้นจากที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ โดยวิธีการนำใจมาหยุดนิ่งๆพอถูกส่วนเข้า ก็จะเห็นต้นทางพระนิพพาน ธรรมดวงแรก ปรากฏเกิดขึ้น เป็นดวงสว่าง อย่างเล็กกับขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางกับขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น หรือขนาดโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใส บริสุทธิ์ทีเดียว ใสเกินใส งามไม่มีทิฏฐิ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ที่คืนวันเพ็ญ และท่านก็หยุดใจของท่านเรื่อยๆคือดูไปเฉยๆอย่างสบายๆหยุดนิ่งไปเรื่อยๆพอถูกส่วนก็จะเห็นไปตามลำดับ เห็นดวงธรรม ในดวงธรรม แล้วก็เห็นกายในกาย ซ้อนๆกันอยู่ เห็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต เป็นกายในกาย ที่ซ้อนกันอยู่ภายใน กายที่ใหญ่กว่าจะซ้อนอยู่ในกายที่เล็กกว่า ซ้อนได้เพราะละเอียดกว่า กายที่บริสุทธิ์กว่าจะซ้อน กายที่บริสุทธิ์น้อยกว่าเป็นชั้นๆเข้าไป กายที่สำคัญ ก็คือกายธรรมโคตรภู หน้าตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เป็น กายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ แต่มีเกศดอกบัวตูม ใสเกินใสบริสุทธิ์มาก นั่งขัดสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาหยุดนิ่งไปเรื่อยๆกายนี้แหละเป็นกายสำคัญ เพราะว่าเป็นกายตรัสรู้ธรรม เป็นพุทธรัตนะ ในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะ ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ เป็นกายธรรมละเอียด ซ้อนอยู่ในธรรมรัตนะ ซึ่งเป็นดวงใสๆคล้ายกับดวงแก้วเนี่ยแต่เป็นคลังแห่งความรู้ ซ้อนอยู่ในกลางพุทธรัตนะ สามอย่างนี้ รัตนะทั้งสามอย่างนี้ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง และมีเพียงอย่างเดียว สิ่งอื่นไม่ใช่ กายนี้สำคัญเพราะมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้น เมื่อกายนี้บังเกิดขึ้น เห็นได้รอบตัวทีเดียว เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างปุถุชนกับความเป็นพระอริยเจ้า และจากกายนี้ก็เมื่อหยุดนิ่งต่อไป ก็จะเข้าถึงกายธรรมโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ซ้อนๆกันอยู่ ลักษณะกายเหมือนกัน ต่างแต่ขนาดและความบริสุทธิ์ กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหันต์หน้าตัก20 วา สูง20 วา นี่ก็เป็น แผนผังของชีวิต ที่ติดละมา ยาวนานทีเดียว มีอยู่ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใด ต่างแต่ว่าจะมีความรู้หรือไม่เท่านั้นเอง พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสามอย่างนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึก อยู่ภายใน ตรงกลางฐานที่เจ็ดทั้งนั้นแหละ ที่เดียวกันแต่ต่างความละเอียดต่างมิติ แล้วก็จะซ้อนๆกันอยู่ ข้างในอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ในทุกๆวันอาทิตย์ เราก็จะมานั่งประชุมรวมกัน เพื่อ แสวงหาพระรัตนตรัยในตัว โดยวิธีการหยุดนิ่ง หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ที่พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านได้กล่าวเอาไว้ ตรงกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถอดมาจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดา ที่ตรัสกับท่านองคุลิมาน ว่าสมณะหยุดแล้วรู้หยุดแล้ว หยุดในที่นี้ หมายถึงหยุดใจ ซึ่งลุ่มลึกไปกว่าหยุดการทำความชั่วทั้งปวง มันหยุด ในระดับหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แม้กายภายนอกท่านจะเคลื่อนไหว จนท่านองคุลิมาน วิ่งตามไม่ทันนั่นแหละ หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่า เราทำหยุดทำนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ที่ นอกเหนือจากนี้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ลูกทุกคนทั่วโลก จะต้องจดจำกันเอาไว้ การที่ใจจะหยุดนิ่งได้นั้น จะต้องประกอบบริกรรมขึ้นมา สองอย่าง คือบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา บริกรรมนิมิตคือนึกถึง เพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประเด็จเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา และขนาดไหนก็ได้ที่ใจเราชอบ จำง่ายๆว่ากำหนดเพชรขึ้นมาสักเม็ดหนึ่ง แต่กลมเหมือนดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน กำหนดขึ้นมา คือนึกขึ้นมาเบาๆสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย โดยไม่ไปเค้นภาพ หรือควานหาภาพ ภายในกลางท้อง แค่นึกธรรมดา เหมือนนึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ เหมือนนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ เป็นต้น นึกธรรมดาอย่างนั้น ชัดได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจของเราก็จะได้ไม่ซัดส่ายไปคิดเรื่องอื่น เพราะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวหยุดกันนิ่ง จะต้องมีที่ยึดที่เกาะของใจ ให้ใจพลากกับสิ่งที่เราเคยไปยึดไปติดเอาไว้ไปผูกพันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของก็ตาม ธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น ให้ใจผ่อนคลายความผูกพัน ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านั้นไปเป็นตัวเราเป็นของของเรา เป็นสาระเป็นแก่นสาร พอคลายความผูกพันใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายใน แต่วิธีการนึกต้องนึกอย่างสบายๆอย่าไปตั้งใจนึกเกินไป นึกเล่นๆเพลินๆ เหมือนเกมชนิดหนึ่งนั่นแหละ แต่เรานึกเพลินๆสบายๆว่าในท้องเราน่ะมีเพชรอยู่เม็ดหนึ่งใสๆสว่างไสว นึกไปเรื่อยๆตั้งแต่ไม่ชัด กระทั่งชัดเพิ่มขึ้น ชัดน้อยมาชัดปานกลางชัดปานกลางมาชัดมาก ชัดมากกระทั่งเหมือนลืมตาเห็น เลยยิ่งกว่าลืมตาเห็นมันก็จะเป็นไปตามลำดับ แล้วก็ประคองใจเพื่อไม่ให้ใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น แล้วก็ประคองใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากกลางบริกรรมนิมิต ซึ่งอยู่กลางท้องของเรานะ ให้ต่อเนื่องกันไป ภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เหลือแต่หยุดนิ่งอย่างเดียว มาถึงอย่างนี้ ความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้อง ย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ให้รักษาหยุดกันนิ่งอย่างนั้นเรื่อยไปให้สม่ำเสมอ มีสติสบายสม่ำเสมอ อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ลูกทุกคนก็จะสมความปรารถนา แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงจะย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังกันอย่างนี้ ทำง่ายๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวลูกจะสมหวัง จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา ซึ่ง จะนำให้เราได้เข้าถึงรัตนตรัย พระรัตนตรัย ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดสิ่งอื่นไม่ใช่ เรามาเกิดเพื่อการนี้นะลูกนะ มาแสวงหาแก้ว ทั้งสามนี้ ซึ่งอยู่ภายใน ให้เรามารู้เรื่องราวเรามาเจอสิ่งเหล่านี้แล้ว ต้องหวงแหนรักษาเอาไว้ให้ดี และชีวิตของลูกก็จะมีความสุข อย่างแท้จริง ที่ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบปราน เป็นความสุขที่ไม่มี อะไรมาเสมอเหมือน สุขที่เกิดจากใจที่ หยุดกันนิ่งนี่แหละ เราหยุดนิ่งเรื่อยไป จะสุขเรื่อยไป ทันทีที่หยุดที่นิ่งก็สุข ถ้าทำสม่ำเสมอทุกวันก็สุขทุกวัน ทำไปจนตลอดชีวิตก็สุขตลอดชีวิต ไม่ว่า สถานการณ์ชีวิตจะเป็นอย่างไร ใจก็จะไม่สูญเสียความสงบสุข จะมีหลักยึดของใจเรา จะมีสุขอย่างนั้น จนถึงวันที่ เราจะเดินทางไปสู่ปรโลก ก็จะมีความสุขแม้จะมี โรคภัยไข้เจ็บ มาเบียดเบียนสังขารก็ตาม แต่ใจก็ไม่พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย จะสุขสว่างอยู่กลางกาย สุขอยู่ในกลางดวงธรรมใสๆสุขอยู่ในกลางกายภายใน สุขอยู่ในกลางพระรัตนตรัยพระธรรมกายในตัว และเราก็จะจากโลกนี้ไปอย่างสง่างาม เมื่อใจเรามี ความผูกพันกับ สวรรค์ชั้นดุสิต หรือที่เราคุ้นเคยว่าดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ก็จะไปอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็ทำความเพียรกันต่อไป แค่เปลี่ยนสถานที่ทำงาน จากมนุษย์ไปเทวโลก เปลี่ยนร่างกายมนุษย์หยาบไปเป็นกายทิพย์ ทำความละเอียด เพื่อกลั่นธาตุธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์ จนถึงเวลาที่จะจุติลงมาทำงานหยาบ โดยกายมนุษย์หยาบ ก็ลงมาเป็นหมู่เป็นคณะเป็นทีม เราก็จะได้เข้าถึงธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกตามขั้นตอนชีวิตแบบชาวโลกทั่วๆไป พอเกิดมาก็สร้างบารมีเลย เข้าถึง ธรรมะเลยถึงธรรมกายเลย แล้วก็จะได้เริ่มต้นศึกษาวิชาธรรมกายโดยกายมนุษย์ ในทุกครั้ง ที่เรามาเกิด เป็นมนุษย์ ในโลกมนุษย์นี้ ก็จะไม่ต้องทบทวน หรือใช้ความพยายามอะไรเลย จะปฏิบัติสะดวกแล้วก็ตรัสรู้ได้เร็ว ก็ได้ทำ วิชาต่อกันไป จาก ภพชาติที่ผ่านมา ไปจนกระทั่งหมดอายุไข นี่คือ สิ่งที่เราจะต้องทำ และสิ่งที่เราทำแล้วเราจะได้ เพราะเป้าหมายของเราคือที่สุดแห่งธรรมนะลูกนะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเบิกบาน เหมาะสมที่ลูกทุกคนผู้มีบุญ ที่มาเกิดเพื่อการนี้มาสร้างบารมี จะได้ตั้งใจทำความเพียร ให้ทบทวนหลักวิชา ที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น เพื่อประคองใจให้หยุดที่นิ่งกันนะจ๊ะ เช้านี้ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อ